ขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจ ขอโทษที่ทำให้เธอร้องไห้ ขอโทษที่ทำให้เธอเจ็บช้ำเจียนตายคนใจร้าย อย่างฉัน ไม่สมควรรักใคร
Say hi Say hi สวัสดี สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็พบกับแนนเนาะในช่องแนนสีมิมีสาวลาวสไตล์นะคะ วันนี้นะคะแนนก็จะมานะคะ reaction นะคะ ฟังเพลงของ อ่าเก้านะคะเกริกพลนะคะ เป็นเพลงต่อนะคะจากอ่ายิ่งลืมยิ่งจำนะคะ เพลงนี้ก็มีคนอ่าขอมาด้วยนะคะ วันนี้แนนก็จะมาฟังนะคะว่าจะเป็นยังไงจุดจบจะเป็นแบบไหนนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอพูดไทยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะฟังนะคะเพลงไทยนะคะทุกคน เพลงนี้นะคะก็มีชื่อเพลงว่าคนใจร้ายนะคะ ต่อจากยิ่งลืมยิ่งจำนะคะแมนบอนาซีแมนเนาะเพราะว่ามีคนขอมานะคะ บอกว่าต่ออ่า เพลงที่สองเลยนะคะ เพลงนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยนะคะทุกคน ก่อนรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ กดแล้วก็ กดแล้วนะคะ ก็มาฟังกันเลยนะคะ ว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะต่อจากเพลงที่แล้วไหม มาฟังพร้อมกันค่ะทุกคน
หนึ่งมองท้องฟ้าที่ไรก็คิดถึงเธอ หนึ่งมองตรงนั้นที่ฉันและเธอเคยสบตากัน
เป็นเพลงต่อจริงๆด้วยทุกคน
ฉันอยากจะย้อนเวลากลับไปเหมือนวัน วันที่รักกัน เวลาที่เราสองคนนั้นอยู่ด้วยกัน ฉันไม่เคยเห็นความสำคัญของเธอ ไม่มีอีกแล้วคนที่บอกรัก คนที่บอกว่าห่วงนะ
โอ้เสียงดีมาก
วันนี้ไม่มีอีกแล้ว ขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจ ขอโทษที่ทำให้เธอร้องไห้
โอ้ยเสียงดีมากเลยขนลุก
ขอโทษที่ทำให้เธอเจ็บช้ำเจียนตายคนใจร้าย อย่างฉัน ไม่สมควรรักใคร
หน้ากากนะคะเนี่ยนะสงสัยตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วนะคะ
เวลาที่เราสองคนนั้นอยู่ด้วยกัน
แต่มีน้องคนนึงมาเมนบอกว่าเป็น คล้ายๆแบบนายพรานปะคะ
ฉันไม่เคยเห็นความสำคัญของเธอ ไม่มีอีกแล้วคนที่บอกรั
จะร้องไห้ตาม
กคนที่บอกเป็นห่วงนะ วันนี้ไม่มีอีกแล้ว ขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจ ขอโทษที่ทำให้เธอร้องไห้ ขอโทษที่ทำให้เธอเจ็บช้ำเจียนตายคนใจร้าย อย่างฉัน ขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจ ขอโทษที่ทำให้เธอร้องไห้ ขอโทษที่ทำให้เธอเจ็บช้ำเจียนตายคนใจร้าย อย่างฉัน ไม่สมควรรักใคร ไม่สมควรรักใคร นั่งมอง
ในที่สุดน่ะ
ที่ไรก็
มันก็ต้องมีภาคสองใช่ไหมหรือว่าภาคจบใช่ไหม เพราะว่าอ่าเพลงแรกใช่ไหมที่แบบยิ่งลืมยิ่งจำใช่ไหมมันจะทำให้แบบว่า คนดูหรือว่า ตอนที่แนน reaction เนี่ยแนนจะงงนะว่าแบบ นางเอกหายไปไหนตายเหรอ เพราะว่าตอนท้ายตอนท้ายเพลงยิ่งลืมยิ่งจำใช่ไหมอ่า พระเอกใช่ไหมตัวเก้าอ่ะเกิดพลจะแบบ โปรยดอกไม้ใช่ไหมลงที่ทะเลใช่ไหมแล้วก็จบไปใช่ไหมเราก็มีความแบบ คิดนะในใจแบบ เอ๊ะ นางเอกตายเหรอเกิดอะไรขึ้น ตัวที่เป็นแบบโนราลำอ่ะตายใช่ไหม สุดท้ายเขาก็แบบว่าเฉลยในเพลงนี้นะคะแต่ความจริงเพลงนี้นะควรจะเป็นเพลงแรกนะคะแล้วก็อ่ายิ่งลืมยิ่งจำอ่ะเป็นเพลงที่สองแต่ไม่เป็นไรนะคะในสุดท้ายเราก็รู้จุดจบนะคะเราก็รู้แบบที่มาที่ไปว่าเออนางเอกตายนะ ก็ขนลุกขนลุก <laughs> ขนลุกเหมือนเดิมนะคะ เสียงน้องนะคะก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะก็จะติดตามผลงานตลอดไปนะคะ ก็สรุปเพลงยิ่งลืมยิ่งจำนะคะแล้วก็คนใจร้ายนะคะก็เป็นเพลงต่อกันนะคะก็อย่าลืมมาฟังกันทั้งสองเพลงนะทุกคนถ้าแบบใครที่อยากจะรู้ว่าแบบ จุดจบนะคะที่มาที่ไปนะคะเป็นยังไงนะคะให้ฟังเพลงคนใจร้ายก่อนนะคะแล้วก็ไปฟังอ่ายิ่งลืมยิ่งจำต่อนะคะเพราะว่าแนนคิด อ่าส่วนตัวนะคะคิดว่าเพลงคนใจร้ายนะคะเป็นเพลงอ่า เริ่มต้นนะคะแล้วก็อ่ายิ่งลืมยิ่งจำนะคะเป็นเพลงจบนะเพราะว่ายิ่งลืมยิ่งจำนะคะเพราะว่าตัวพระเอกนะคะก็ยังแบบ ลืมนะคะนางเอกไม่ได้เนาะแล้วก็แบบติดในความทรงจำนะคะว่าเออเป็นเพราะแบบตัวพระเอกใช่ไหมที่ทำให้แบบนางเอกอ่า ผูกคอตายใช่ไหมใช่นะผูกคอตายเนาะ เหตุเกิดจากทะเลาะกันอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าตัวเรื่องก็ไม่ได้แบบว่า อ่าเล่าละเอียดชัดเจนนะคะก็เป็นการแบบเดาของแนนเองนะคะความเข้าใจจากที่ดูแล้วก็ฟัง ส่วนตัวของแนนเองนะคะโอเคสำหรับเพลงนี้นะคะก็เพราะมากๆเลยนะคะแล้วก็แบบ ทำให้เรารู้ว่าเออที่มาที่ไปของสองเพลงนี้นะคะเป็นแบบนี้นะนะคะก็ ชอบนะคะชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าทำให้แบบว่าหายข้องใจจากเพลงยิ่งลืมยิ่งจำนะคะในสุดในที่สุดนะคะก็อ่ะเฉลยนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากฟังเพลงนี้นะคะ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าพิมพ์หาได้เลยนะคะ คนใจร้ายนะคะของเก้าเกริกพลนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมนะคะ แล้วก็ติดตามแนนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอ่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ น้องที่แนะนำมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาดูแนนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ กดไลค์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แนนนะคะทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับมื้อนี้ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะแนนก็กราบนะคะ ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและรับชมเด้อสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเจอกันตอนคลิปหน้าเด้อไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดี